สบายดีจ้าทุกคน สบายดียามสวยจ้า มื้อนี้ฝนตกพี่น้องจ้า บ่ได้ไปตัดอ้อยซ้ำ บรรยากาศดีแบบนี้เหมาะสำหรับการนอน <laughs> เบิ่งแน่พี่น้อง ฝนตก ตกแฮงๆ ตกเบิดมื้อตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่มื้อวานนี่จนตอนนี้ 8-9 โมงแล้วก็ยังตกอยู่พี่น้อง สิวก็ขึ้นพอสิว ฝนตกแล้วจ้า นี่ ไปทางบ้านเฮาผัดแดด อยู่บ้านเฮาน่ะแดด อยู่บ้านเฮาน่ะ ผัดอยู่นี่ผัดฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฮำดอกบัว <laughs> ดอกบัวกะบานงามอีหลีพี่น้อง ฝนตกใส่หนอง บรรยากาศก็หนาวๆ แบบฝนตกพี่น้อง ก็เลยพักมื้อนี้นะ เพราะว่าเฮาอ้อยสางพี่น้อง มันเปียกแล้วมันก็สาง มันสิสางบ่ออกพี่น้อง มันเปื้อนพร้อม ก็เลยหยุดมื้อหนึ่งจ้า ฝนตกก็เลยหยุดพี่น้อง พักผ่อนเอาแฮงพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เครื่องก็บ่แห้ง ได้เอามาตากอยู่ในพี่น้องเอ้ย เครื่องบ่แห้ง อันนี้ตากปลาไว้กินพี่น้อง ที่ตากปลา จนพากันแต่งโตเรียบร้อยแล้ว พากันสิเข้า บัดฝนตกพี่น้องเอ้ย จนได้แก้ออกเสื้อก็ได้ จนล็อกห้องล็อกหยังเรียบร้อยแล้ว เกียมขึ้นรถไปแล้ว บัดฝนตกก็เลยโมฆะพี่น้อง มื้อนี้บ่ไป <laughs> เบิ่ง พาไปเบิ่งหนองน้ำกันพี่น้อง ฝนตกฮำ หากพวกขึ้นอ้อยหากบ่ได้หยุดพี่น้อง พยายามมื้อนี้นะ หยุดแต่พวกตัด ລົດໃສ່ອ້ອຍ ໂອ້ ລົດຂຶ້ນອ້ອຍ ພວກຂຶ້ນອ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢຸດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບັດກະເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນອນບໍ່? ນອນຢ່າງດຽວຕິ. ດອກບົວກໍງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ແຮງເວີຍ ແມ່ນ້ຳຈົນໂຫງ. ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດໜາວໜາວ. ພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ. ຢູ່ຫ້ອງບໍ່? ໄອ້ໄກ່ ໄອ້ໄກ່ ໄອ້ກຸ້ງຮ້ອງ ບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ຫຍັງ?
ລາວວ່າບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ເອີ ຕອນນັ້ນຍັງກິນ ໄປກ່ອນ.
ບັນຍາກາດດີພີ່ນ້ອງ ພໍດີພັກຜ່ອນຈ້າ. ພາກັນແຕ່ງໂຕແລ້ວ ບັດບໍ່ໄດ້ໄປພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍມານັ່ງ ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ເນາະ. ວ່າຊິໄປເລາະກໍ ວ່າຊິໄປເລາະກໍບໍ່ໄດ້ເລາະຊ້ຳ ຝົນຕົກ. ວ່າຊິພາໄປເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດຮອບໆແຄມ ຝົນຕົກ. ວັນນີ້ວັນພັກຜ່ອນຈ້າ ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໄປ ຈ່ອຍຈ້າ. ເມື່ອວານນີ້ໄດ້ປະມານ 100 ປະມານ 100 ປາຍໆນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຜື່ອມື້ນີ້. ເຂົາເຈົ້າຂ່າວວ່າ 8 ໂມງຊິມີຝົນ ຮຽບຮ້ອຍ 8 ໂມງປຶບ ຝົນກໍອາລົງມາພີ່ນ້ອງ. ເອົາຈອກເຮົາໄປໃສ່. ຖົງຢາມກໍຈົນຕຽມຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຖົງມືກໍຢູ່ ພໍດີຕຽມໄວ້ມື້ອື່ນ. ກະເປົາເຮົາ เกลือแร่
แห้งเลยเนาะ
แฮงยังวะ คันไปนี่ก็บ่ได้ตัด คือว่า เก็บไว้มื้ออื่นพี่น้อง นี่อันนี้กับข้าวเฮา ทอดไข่กับอันเฮ็ดแจ่ว แจ่วปลาแดกพี่น้อง ไว้กินตอนเที่ยง เดี๋ยวตอนเที่ยงเฮาจะค่อยกิน ตอนนี้จักโมงแล้ว เดี๋ยวเฮา มื้อนี้มีอันข้าวปุ้นพร้อม เฮาก็สิแบบดังไฟอุ่นน้ำมันแล้วก็กิน เจ้านี่แซ่บแซ่บพี่น้อง กินแต่ปีกายนี่ ปีนี้ยังบ่ได้กินพี่น้อง ฝีมือยังสิคือเก่าบ่ ถามมาเบิ่งนำกัน ข้าวเหนียวเฮาน่ะ กินข้าวอุ่น ข้าวเหนียว โอ้ ฝนก็ได้เนาะ เอาไว้กินตอนเที่ยง ฝนตก จักหน่อยจะสิดังไฟพี่น้อง อันนี้เอามาสาบใหม่ มันอันนี้ มันแตก บัดเมือบ้านสิเอาอันนี้มาปั่นอยู่บ้าน ผักหนึ่งข้าวก็สุกไว ฟืนกับ อ้าว ลืมปกฟืนเปียกเบิดแท้ เปียกเบิดแท้ ส่วนหลายแบบ
อย่ามันดอนมันแห้ง มันแดด มันกันแดด เอาตัวพอได้ย่างอยู่มันก่อน
แต่ละคน พากันหยุดเบิดพี่น้องเอ้ย ไม่ได้พากันทำงานจ้า มื้อนี้เป็นวันพักผ่อนพี่น้องจ้า เพราะว่าฝนตก ตกแฮงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย อยากพาไปเลาะก็บ่ได้เลาะบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกจ้า ครึ้มอีหลีพี่น้องเอ้ย ตกแฮงอีหลีเนาะ ครึ้มมากเลย ครึ้มแฮงอีหลี ฝนก็ตก ກໍຮົ່ວບໍ່ຫ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໃສກໍຮົ່ວ ແນ່ ຫ້ອງກໍໄດ້ <laughs> ອິ້ວ ຫ້ອງຮົ່ວພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ. ປ້າ ອອກມາບາດນີ້ນ້ຳຈົນຫົງ ຄະແນແຕ່ອັນນັ້ນເນາະ ຄະແນແຕ່ມັນຫ້ວຍແຫຼະ ຄະແນແຕ່ແນເບິ່ງທັນ ເພາະວ່າຍ້ອຍປອກໆລົງໃສ່ເຂົ້າ. ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ຊິກິນເບິດ. <laughs> ນ້ຳຈົນໂອ່ງ ຂຶ້ນອ້ອຍໄດ້ຢູ່ບໍ່ແບບນີ້? ປ້າ ນ້ຳຈົນຫົງພີ່ນ້ອງ ພື້ນກໍປຽກ. ໂອ້ ຄັກເດ້ ຕົກນະຮະ. ປ້າ ນ້ຳຫົງເລີຍ. ກະຈຸກກະຈອດຢູ່ແຖວໃດຢູ່ແລ້ວ. ຕົກຄັກຕົກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກບັດອັນເຮືອນຮົ່ວບາດນີ້ ຫ້ອງນອນຮົ່ວປຽກເບິດ.